อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องของแม่น้องภูมินะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นุก
วันนี้ก็มา
เจอ เจอกับน้องภูมิใหม่ อันนี้ก็จะเป็นพัสดุนะคะ ส่วนแกะเราต้องสีกันนะคะ
ท่องยังไงครับท่องสีครับ
สีแดง สี น้ำตาล
อ่าสีแดงก่อนครับอ่าสีแดงภาษาอังกฤษว่าไงครับสีแดง
เลข
อ่าสีขาวครับ
อะ
สีขาว
ไว้
สีน้ำตาลครับ
อ่า อืมอืม
สีน้ำตาลสีน้ำตาลว่าไงเนาะ อะไรเนาะบอยไม้อะไรเนาะ บีอะไรเนาะ บราวน์นะครับ
บาวอะครับ
สีส้มครับ
Orange
สีม่วงครับ
Purple
สีเขียวครับ
Green
สีน้ำเงินครับ
uh, Blue
สีฟ้าครับ
Rainbow
สีดำครับ
Black
สีชมพูครับ
Pink
โอเคนะครับก็ท่องได้ครับไม่ได้สีน้ำตาลนะครับต่อไป
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
เรามาแกะกันเลยใช่ไหมครับ
น้องภูมิจะดู
อ่าแล้ว
แกะตรงไหนดี นี่เลขหนึ่ง
น้องภูมิคิดว่าเป็นอะไรครับยาวๆแบบนี้
รถพ่วง
รถพ่วงใช่ไหมครับ น้องภูมิคิด
แต่ แต่ที่จริงไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่รู้พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องแกะไปดูก่อนว่าคืออะไร แกะมาดูก่อนว่าคืออะไรนะครับ วันนี้น้องภูมิไม่ได้ไปเรียนแล้วครับวันนี้
ใช่
ทำไมถึงไม่ได้ไปเรียนครับ
พรุ่ง พรุ่งนี้ลูกคุมไปนะแต่วันนี้ไม่ได้ไป
อ้าวทำไมถึงวันนี้ถึงไม่ได้ไปครับ
น้องภูมิไม่ทันพี่หนูแล้วพี่หนูไปแล้ว
พี่หนูไปกับใครครับ
ไปคนไปกับลุงอู๊ดครับ
ไปกับลุงใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะครับทางนี้นะครับ
นี่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ
เป็นรถพ่วง
ปังแกะทางนี้ดีกว่า จะได้เห็นพร้อมกันเลย
ใช่หนึ่งสองสาม
อืม
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
อ้าว
รถ
ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นอีกเหมือนเดิมครับ
มันคือรถตักน้องภูมิมองเห็นดื้อ
อ้าว มองเห็นแล้วใช่ไหมครับเป็นรถตักนะครับโอ้รถตักแล้วเราจะมีอะไรตักใช่ไหม
เขียนไง
จะมีอะไรตักไหมครับเห็นอยู่ไหน
ตักแค่อย่างนี้ก็ได้ดึงดึงดึง
ต้องให้
ใช่
นี่นะครับเป็นรถอ่านว่าอะไรเนี่ย
ตัก
sany
sany
ใช่ไหม sany หรือเปล่า
นี่ไงกูดากูดา Able is Benny and T I G I love it the free it's like
โอ้ครับ ช่วยแกะ
อืมโอ้หนักมาก
เดี๋ยวไปเก็บก่อนนะครับอ่ารีวิวต่อเลยนะครับครับรีวิวแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะสามารถบีบได้นะครับมีเสียง
อ่ะ
นี่ครับมีเสียงนะครับ
เดี๋ยว
อ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็
เอายังไม่ได้เล่นเลย
อ้าวยังไม่ได้เล่นใช่ไหมครับ มาแล้วนี่นะครับ ปิดได้นะครับ ตรงกลางนะครับเดี๋ยวมันจะขาดนะครับ โอ้ยมีฝาด้วย ฝาด้วยนะครับอืม
เหมือน ไม่เหมือนมันนั้นเลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ต่อออกให้ครับ ติดข้างล่าง
เออได้ได้
อ้าวครับก็เดี๋ยวขอเก็บกล่องไว้ก่อนนะครับ อ่ารีวิวต่อเลยครับ
เอาอันนี้
ไม่ใช่แล้ว นี่ครับ เก็บกล่องไว้ก่อนนะครับ โอ้ยาวมากเลยที่ตักยาวมากเลยคันนี้
เดี๋ยวเราวิ่งต่อ
วิ่งได้ไหมครับ
วิ่งได้ครับ
หมุนได้ด้วยไหมเนี่ย หมุนได้นะครับโอ้ทำไมมันหมุนอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูได้ด้วย
โอ้เปิดประตูได้ด้วยเหรอ
ใช่
เปิดตรงนี้ได้ไหมครับ โอ้ไม่ได้ เปิดข้างๆได้ไหม
ฮะ ข้างไหน
ไม่มีอะไรตักเลย
อืม อืม
โอ้นี่แขนก็เหมือนเหมือนของจริงเลยใช่ไหมครับนี่ดูดูน้องภูมิครับ น้องภูมิเหมือนของจริงเลยใช่ไหมครับแขนตัก แขนตักตัวนี้มี ไฮดรอลิกเหมือนจริงนะยกขึ้น
แล้วถ้า ถ้าถ้าจะเปิดประตูล่ะ
เปิดประตูอย่างนี้นะครับ
ดูสิ อืม นี่เท่านี้อ๋อ
โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นล้อตะขาบใช่ไหมครับน้องภูมิ
อันอันนู้นก็คือเหมือนกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเวลารีวิวคันนู้นจะเอาคันนี้มาเล่นด้วย นะครับ มัน
ต้องหาหินก่อนนะครับหินอยู่บ้าน
ใช่ครับ
ทำไมล้อคันนี้มันไม่หมุนอ่ะ อ่าทำไมล้อหมุนข้างเดียว
ฮะ เอาอย่างนี้ล่ะ
อันนั้นหมุนอยู่
สงสัยต้องวิ่งกับพื้นมั้ง
ใช่ไหมครับต้องวิ่งกับพื้นใช่ไหม
ใช่
มันก็วิ่งอยู่นะครับถ้าวิ่งกับพื้นนะครับวิ่งกับพื้นนี้มันไม่วิ่ง
เราคงเล่นหน่อย
อ่าครับเล่นเลยครับ
งาน เปิด ปิดประตูแรงมาก เงาเปิด อ๋อ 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 ทำไมสว่าง ทำเป็นสะพานวิ่ง โอ้ แอปเปิลเพนไอแอปเปิลเพนโอ้ยแอปเปิล โอ้ แอปเปิลเพน ไอแอปเปิลเพน ไอแอปเปิลเพนโอ้
อ่ะ
ลองครับ
เสร็จแล้วครับ
ยังไม่ได้ลองอันนี้เลย รถนี้ก็เออเหมือนของจริงมากเลยครับแล้วดูสิอันนี้ก็ตักได้นะครับแล้วนะครับก็วิ่งได้ ประตูก็เปิดได้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องของเล่นน้องภูมิด้วยนะครับ
เจอกันใหม่ใน
คลิป
คลิปของเล่นใหม่ของ
ของคุณคุมกับพ่อนะครับ
สำหรับคลิปนี้
นี้น้องภูมิกับพ่อขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ